สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ พาพี่น้องมาดูรถขุดเมืองผู้ดี JCB JS สองศูนย์ห้า SC เล่นดินดานให้ดูครับรถขุดขนาดยี่สิบตัน ว้า แม่แข็งแรงเหมือนกันครับ โอ้เอาหน้าดินออกก่อน อุ้งกีนี่น่าจะประมาณ ศูนย์จุดเก้าศูนย์ ลูกบาศก์เมตรครับ นี่ก็ชั่วโมงการบินน่าจะยังไม่ถึงหมื่นครับ จะเอาดินดานครับเอาดินแข็งไม่เอาดินเปียก ประกอบอยู่แดนแผ่นดินใหญ่ เครื่องยนต์คัมมินครับหกสูบไดเรก ตัวนี้น่าจะประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบกว่าแรงครับน่าจะบล็อกเดียวกับฮุนไดแล้วก็ อ่า ลิปแฮร์นะครับ น่าจะขมิ้น ห้าจุดเก้า หรือเปล่าครับนะประมาณนี้ ดูมามเชื่อมนอกเชื่อมในกระบอกสีดำ ปั๊มคาวาซากิ เค สาม วี ก็จัดจำหน่ายโดย ดี เค เอส เอช นะครับ JCB โอ้มีไฟไฟสองหลังด้วยไฟ safety ช่วงล่างเฟรมเป็นตัว X roller เจ็ดตัวครับ carrier สองตัวใบแท็กแปดสิบเซน โอ้ แกแกตักได้เต็มอุ้มดีครับ คนขับฝีมือนะครับขับมาหลายปีแล้ว อูจีห้าฟัน JCB รถ อ่า ตักหน้าคุณหลังนี่ยกให้เขาแล้วครับ ไม่ค่อยได้เห็น JCB เล่นของแข็งครับ แม่บั้นท้ายนี่ เหลืองดำครับ โอ้ อุ้มให้ดูเลยครับพี่น้องเอ้ย แม่อุ้มหนักจริงๆ เออก็ แรงดีพี่น้องแรงดี โอ้โห ตัวนี้เจ้าปีกนกไหวไหม สองเพลาเข้าไปแล้ว อ้วกกันหนักเหมือนกัน น่าจะ เอ็ม เอ็ม สาม เอช หรือเปล่าครับ ร้อยเก้าห้า ถ้า สาม เอ็ม ก็ สองร้อยสี่สิบ เอ๊ะมาดูสวดทรงองค์เอวเขาหน่อย JCB ดูศูนย์บริการไหมน้อง นี่ครับศูนย์บริการเด้อ ดูเอาครับ โทรไปสอบถามได้เลย เออ พี่หลงมาแล้วพี่หลง สวดทรงองค์เอวนี่ ตัวหล่อเหมือนกันครับ ดูไปดูมา ก็จะจำหน่ายอยู่ แถวแถว เลยวังน้อยไปหน่อยครับนะจะมีอยู่ มีศูนย์ใหญ่อยู่ครับ เดี๋ยวรอดำสักครู่พี่น้อง อ่า เล่นต่อแล้วน้อง สายจกจัดให้ เป็นเครื่องคอมมินน่าจะ น่าจะบล็อกเดียวถ้า ผมสึกก็รุ่นเจ็ดนะ นะครับเป็นรุ่นรุ่น โอ้ร้อยสี่สิบเจ็ด ทำงานใกล้ๆกันครับ เออ กดให้ดูเนี่ยตัวขึ้นนะครับนะ เจอของแข็งครับงานนี้ ดูตอนกดนะครับ ถ่ายรถขุดไม่ค่อยเหนื่อยพี่น้อง แต่ถ้าถ่ายรถเกี่ยวรถตีดินเนี่ยหนเหนื่อยเลย แต่ก็ได้กำลังดีครับ อือ โอ้ยเจาะไปสามสี่เมตรแล้วนะ ดานล้วนๆเลยครับดินสวยมาก แถวนี้ปลูกทุเรียนได้สบายมาก แม่นานๆเจอของแข็งครับ JCB JS สองศูนย์ห้า SC ใจก็ลองสอบถามได้ครับให้เบอร์ไปแล้ว เป็นรถขุดสัญชาติอังกฤษนะครับ ว่าใช้เครื่องหกสูบ Direct Injection Cummins Cummins ห้าจุดเก้า ตัวนี้น่าจะประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบ มันหนึ่งร้อยสี่สิบห้า แรงม้าครับ เค สาม วี เออ เดี๋ยวเอาดินอ่อนลงมาครับ มาถมคืน เอาดินแข็ง ไปปูครับ ดินดินแห้งนะดินแข็งดินแห้ง JCB ผ่อนเสร็จก็น่าจะสามล้านต้นๆครับ อ่ะเจาะ เจาะดินดานให้ดู พี่หลงตั้งรับครับมิตซูบิชิ น่าจะหกดี สิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ด อ่ะ โอ้ บูมอาร์มเนี่ย เชื่อมนอกเชื่อมในแล้วก็ อีกสามแฉกนะครับ เสริมด้วยสามแฉกแผ่นเหล็กด้วยสามแฉกด้วย กระบอกสีดำไฮดรอลิก เออ เออ โอ้แกตักได้เต็มอุ้มดีครับ เรียบร้อยครับ สัญญาณออกตัว อ้าวโอ้ไปจนได้ครับ แรงมาก เก๋าแต่แรง ใจดูได้ครับที่ YouTube หรือว่าเพจชาติเจริญทรัพย์ Excavator and Truck จบด้วย JCB JS สองศูนย์ห้า SC ฝากกดติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ